ออกกำลังกายหนักหนักนะ แต่ทำไมปั้นหุ่นไม่ได้สักทีล่ะ <laughs> อันนี้เป็นอีกหนึ่งคำถามที่ผมได้รับมาเยอะเลยนะครับ แต่คราวนี้ผมขอตอบกลับไปให้คุณเช็คง่ายๆ อย่างนี้เลยนะครับ อย่างแรกก็คือให้เช็คเรื่องอาหารการกินเราก่อน ถ้าเราออกกำลังกายให้ตายยังไง แต่เราไม่มีการปรับเรื่องอาหารการกินเลย เราไม่กินอาหารให้ครบห้าหมู่ตามสัดส่วนตามที่ร่างกายเราต้องการเลย ผมบอกเลยครับแค่จุดๆนี้ก็ทำให้คุณปั้นหุ่นไม่ได้แล้วนะครับ เพราะอาหารที่ครบห้าหมู่ในสัดส่วนที่ดี เขาถึงจะเป็นวัตถุดิบชั้นดีในการที่จะทำให้การออกกำลังกายของคุณเห็นผลลัพธ์โอเคไหมครับ ต่อมาก็คือเฮ้ยคุณต้องมาเช็คที่การออกกำลังกายคุณแล้วว่าบางคนเนี่ยต้องบอกแบบนี้เลยครับว่าบางคนคิดว่าการออกกำลังกายของเขาหนักหนักนะ แต่พอผลลัพธ์จริงๆอ่ะมันไม่หนักเลย <laughs> อย่างยกตัวอย่างง่ายๆ บางคนออกกำลังกายแค่ weight เฉพาะส่วน อย่างผมเมื่อก่อนอย่างเงี้ยครับที่ผมทำแบบปั้นหุ่นไม่ได้และเห็นซิกแพคไม่ได้เลยเพราะผมออกกำลังกาย weight แค่หน้าท้องอย่างเดียวแต่ส่วนอื่นผมไม่ทำเลย ผมเคยออกกำลังกายหน้าท้องชนิดที่เรียกว่าผมซิทอัพวันหนึ่งสองถึงสามร้อยทีต่อวันนะ คุณคิดว่ามันหนักไหมล่ะ <laughs> มันก็หนักอยู่นะ แต่ผลลัพธ์จริงๆ คือมันไม่หนักเลย เพราะมันออกแค่ส่วนส่วนเดียวอะแล้วไขมันมันสะสมทุกส่วน คุณจะสร้างเตาปฏิกรณ์ในการเผาผลาญแค่ส่วนส่วนเดียวแล้วหวังจะให้มันเผาผลาญทุกส่วนเป็นไปได้ยากมากเลยโอเคไหมครับ ดังนั้นคุณต้องมาทำทุกส่วนอยู่ดี ซึ่งตรงนี้มันเป็นสิ่งที่หนีไม่พ้นและควรจะทำควบคู่กับการทำ cardio ด้วยถึงจะเห็นผลเร็ว ต่อมาครับก็คือคุณไม่ทำตามเขาเรียกว่าไม่ไม่ไม่ทำไม่ถูกทางตามที่ผมเพิ่งบอกเมื่อกี้ เพราะว่าผมจะเจออีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่แบบว่าเฮ้ยเขาอ้วนแบบมีความย้วยนะมี skinny fat อ่ะแต่เขาไม่ทำ weight เลยเขาออกกำลังกายเน้นแต่ cardio แล้วทำหนักมากโอ้โหวิ่งทีบางคนวิ่งค่อนข้างเร็วด้วยแล้วเป็นชั่วโมงเลยกลับกลายเป็นว่าเฮ้ยกล้ามเนื้อเขาเริ่มหายอ่าระบบเผาผลาญเขาเริ่มตาย แล้วก็แบบว่าการออกกำลังกายในเชิงของ cardio ก็ไม่สามารถทำให้ร่างกายของเขากระชับได้ด้วย เพราะสิ่งที่มันจะช่วยได้ก็อย่างที่ผมเพิ่งบอกไปเมื่อกี้ครับ weight training ครบทุกส่วนโอเคไหมและทำ cardio เนี่ยเป็นหน่วยเสริม คุณต้องวางบริบทแบบนี้ คุณถึงจะสามารถเห็นผลลัพธ์จากการออกกำลังกายของคุณได้ และที่สำคัญไม่จำเป็นต้องหนักด้วย คุณก็สามารถเห็นผลลัพธ์ที่เป๊ะปังได้ ถ้าคุณทำถูกที่ถูกทาง ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ